สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ขับเคลื่อนด้วยการด่า วิโรจน์บี้สาธารณสุข เกาะติดยารักษาโควิด หวั่นช้า ซ้ำรอยวัคซีน จากกรณีที่บริษัทไฟเซอร์ อิงค์ ประกาศความสำเร็จในการพัฒนายารักษาโควิด สิบเก้า ของบริษัท ชื่อว่า แพกซ์โลวิด โดยสามารถช่วยลดการรักษาตัวในโรงพยาบาลและเสียชีวิตในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นยารักษาโควิดชนิดเม็ดตัวที่สอง หลังจากโมนูพิราเวียของบริษัท เมอร์ค เปิดตัวก่อนหน้านี้ โดยล่าสุดประเทศอังกฤษได้อนุญาตให้ใช้ยาชนิดดังกล่าวแล้ว บลูมเบิร์กรายงานว่า ไฟเซอร์ อิงค์ ประกาศว่ายารักษาโควิด สิบเก้า ของบริษัทช่วยลดการรักษาตัวในโรงพยาบาลและการเสียชีวิตในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงได้ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบริษัทคาดว่าผลลัพธ์ดังกล่าวจะช่วยยกระดับการรักษาโควิดได้ โดยหลังการประกาศข่าวนี้หุ้นของไฟเซอร์ อิงค์ ถีบตัวสูงขึ้นถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงก่อนเปิดตลาดผู้ผลิตยาสัญชาติอเมริกันเผยในแถลงการณ์ว่าบริษัทจะไม่รับผู้ป่วยรายใหม่เพื่อมาเข้าร่วมการทดลองรักษาอีกต่อไป เนื่องจากประสิทธิภาพที่มีอย่างล้นหลามของตัวยาและบริษัทวางแผนที่จะส่งผลการศึกษาไปยังหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐเพื่อขออนุมัติใช้ฉุกเฉินโดยเร็วที่สุดผลลัพธ์ที่ได้ของไฟเซอร์ทำให้ขณะนี้มีผู้ผลิตยาสองแห่งที่นำเสนอยารักษาผู้ป่วยโควิดในระยะเริ่มต้น โดยเมื่อเดือนที่แล้ว Merck แอนด์ Co และ Ridgeback Biotherapeutics แอล พี ได้ส่งยาที่กำลังทดลองของพวกเขามายังหน่วยงานของสหรัฐ หลังผลการศึกษาชี้ว่าสามารถลดความเสี่ยงจากการป่วยหนักหรือเสียชีวิตลงครึ่งหนึ่งในผู้ป่วยโควิดที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง ยาเม็ดที่สามารถนำไปกินที่บ้านได้ตั้งแต่เริ่มมีอาการเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมวิกฤตโควิดทั่วโลกในกรณีที่มีการจำหน่ายในวงกว้างโฆษกไฟเซอร์กล่าวด้วยว่าหลังยื่นขออนุมัติใช้ในสหรัฐแล้วอีกไม่นานบริษัทจะยื่นขออนุมัติใช้ไปยังหน่วยงานกำกับดูแลอื่นๆทั้งนี้ไฟเซอร์ได้ทดลองยาชนิดนี้กับผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนจำนวน หนึ่ง พันสองร้อยสิบเก้า ราย โดย ห้า วันหลังการรักษาด้วยยา พบว่ายาสามารถลดอัตราการเข้าโรงพยาบาลได้มาก เมื่อกินยาหลังจากเริ่มมีอาการภายใน สาม หรือ ห้า วัน ยาที่ชื่อว่า แพกซ์โลวิด จะจับตัวกับเอนไซม์ที่เรียกว่าโปรตีเอส เพื่อหยุดยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัส ซึ่งยาสำหรับรักษา เอช ไอ วี บางชนิดก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน โดยรวมแล้วมีเพียง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เริ่มรักษาภายใน สาม วันหลังมีอาการป่วยที่ต้องเข้ารักษาที่โรงพยาบาล อย่างไรก็ตามไม่มีใครเสียชีวิตจากการทดลองใช้ยานี้ ขณะที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ยาหลอกมีทั้งที่ต้องเข้าโรงพยาบาลและเสียชีวิต ส่วนผู้ที่ได้รับยาภายใน ห้า วันหลังแสดงอาการ มีผลลัพธ์ใกล้เคียงกันกับผู้ที่ได้รับยาภายใน สาม วันหลังแสดงอาการ ล่าสุดนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ได้ทวิตข้อความถึงกรณีดังกล่าว โดยระบุว่ายารักษาโควิด คือตัวเปลี่ยนเกมที่จะทำให้การติดเชื้อด้วยโรคนี้เป็นการเจ็บป่วยที่เป็นภาวะปกติวิสัย normality สาธารณสุขต้องตัดสินใจบริหารจัดการให้เร็ว อย่าเดินซ้ำรอยปัญหาวัคซีนอีก ยาแพ็กซ์โลวิด และและฟลูวอกซิไมด์ที่คาดว่าจะมีประสิทธิภาพในการรักษาโควิดได้สูง รัฐบาลต้องติดตามและตัดสินใจสำรองไว้อย่างไม่ล่าช้าไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยวัคซีนอีก ด้านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โพสต์ข้อความรายงานถึงความคืบหน้าในการนำเข้ายาเม็ดรักษาโควิด โดยมีรายละเอียดดังนี้พี่น้องประชาชนที่รักครับ เมื่อวานนี้ วันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน หกสี่ บริษัทไฟเซอร์เพิ่งประกาศความสำเร็จในการพัฒนายารักษาโควิด สิบเก้า ที่มีชื่อว่า แพ็กซ์โลวิด ช่วยลดการรักษาตัวในโรงพยาบาล และลดการเสียชีวิตในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงได้ ซึ่งก่อนหน้านี้วันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน หกสี่ ที่ประเทศอังกฤษก็เพิ่งประกาศอนุญาตให้ใช้ยาเม็ดรักษาโควิด โมนูพิราเวีย ของบริษัทเมอร์กได้ แต่กว่ายาเหล่านี้จะเริ่มมีออกมาให้ใช้ก็คงเป็นในช่วงต้นปีหน้าครับ โดยผมได้เน้นย้ำกับทางกระทรวงสาธารณสุขไปแล้วว่าให้เร่งดำเนินการในทันทีเพื่อสั่งซื้อยาตั้งแต่ตอนนี้จะได้เป็นคิวแรกๆ สถานการณ์แพร่ระบาดโควิดของบ้านเราในปัจจุบันมีแนวโน้มที่ดีอยู่ภายใต้การควบคุม ซึ่งเราคนไทยทุกคนยังคงต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ รักษาวินัยของตัวเองอย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากอนามัยอยู่เสมอ และเว้นระยะห่างทางสังคมต่อไปนะครับ ทั้งนี้ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราคงได้รับทราบข่าวสารว่าหลายประเทศในยุโรปมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่กลับมาพุ่งสูงขึ้นอีก ซึ่งองค์การอนามัยโลกประเมินว่าสาเหตุมาจากการที่ผู้คนเริ่มละหลวมไม่สวมหน้ากากอนามัยและไม่เว้นระยะห่างทางสังคม ดังนั้นผมจึงขอความร่วมมือให้พี่น้องชาวไทยทุกคนช่วยกันรักษาวินัยต่อไปด้วยครับ สุดท้ายนี้ผมขอเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมดูแลในทุกขั้นตอนของการเข้าประเทศ รวมทั้งตรวจตราการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวด และไม่ประมาท ขอบคุณที่ทุกคนทำงานด้วยความเสียสละทุ่มเทเพื่อให้ประเทศไทยของเราสามารถเดินหน้าต่อไปได้บนเส้นทางที่จะไปสู่การพลิกฟื้นเศรษฐกิจกลับคืนมาและทำมาหากินได้อีกครั้งแบบ New Normal ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ